So, are you ready?
นี่เป็นภาพจากโฆษณาของ Converse ที่ดึงดูดผู้คนทั่วโลกให้จับจ้องไปที่สนีกเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุด Chuck Taylor All Star ทู รองเท้าผ้าใบที่มาเปลี่ยนแปลงตำนานของ Converse รุ่น Chuck Taylor ที่สร้างยอดขายรวมกว่า แปดร้อย ล้านคู่ทั่วโลก นับตั้งแต่เริ่มจำหน่ายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด หรือเกือบหนึ่งศตวรรษ แน่นอนค่ะว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง Converse ต้องเผชิญกับความคาดหวังและแรงกดดันของแฟนพันธุ์แท้ ซึ่งไม่มั่นใจว่าของใหม่จะมาแทนที่ original ได้แต่งานนี้ Converse กล้าได้กล้าเสีย ตั้งเป้าชนะใจแฟนพันธุ์แท้ทั่วโลก ด้วยการมอบสัมผัสใหม่ในการสวมใส่ จากรองเท้าที่มีดีไซน์เท่ แต่ใส่ไม่สบาย กลายเป็นรองเท้านุ่มสบาย เหมือนรองเท้ากีฬา มองเผินๆ Chuck Taylor All Star ทู อาจดูเหมือน Chuck Taylor รุ่นเก่า เพราะ Converse ต้องการคงเอกลักษณ์เดิมเอาไว้ แต่ภายในปรับแต่งแทบทั้งหมดค่ะ เริ่มจากใส่พื้นรอง Lunarlon เทคโนโลยีรองรับแรงกระแทกของ Nike บริษัทแม่ บุแผ่นไมโครไฟเบอร์ด้านในรองเท้า เพิ่มความนุ่มและกระชับ ไปจนถึงผ้าแคนวาสแบบพรีเมียม และรายละเอียดโดยรวมที่ประณีตและทนทานขึ้น บรรดาแฟนพันธุ์แท้ นักข่าว และนักวิจารณ์ที่ได้ทดลองสวมใส่ ต่างฟันธงตรงกันว่า นี่คือจุดขายที่จะทำให้ Converse ประสบความสำเร็จในโปรเจกต์นี้ และในที่สุด ยอดสั่งซื้อถล่มทลายบนเว็บไซต์ โดยเฉพาะรุ่นหุ้มข้อที่ขายหมดเกลี้ยงภายในไม่ถึง สิบ วัน นับตั้งแต่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ยืนยันความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ Converse อุปสรรคเพียงอย่างเดียวของ Chuck Taylor All Star ทู เห็นจะเป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบ ดอลลาร์ ที่อาจทำให้ผู้บริโภคคิดหนักหน่อยค่ะ แต่นักการตลาดเชื่อว่าการให้ผู้คนทดลองสวมใส่จริง จะช่วยจูงใจให้ยอมควักกระเป๋าจ่ายเงิน แลกกับการได้ครอบครองรองเท้าระดับตำนานรุ่นปรับปรุงนี้ไม่ยาก และสามารถซื้อใจแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยเป็นแฟน Converse มาก่อน ทีมข่าวต่างประเทศ NewsConnect Channel รายงาน